ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณภาพระดับประถมวัย ข้อมูลทั่วไป ห้องเรียนห้องชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านย่าป้อง กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบบูรณาการ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ จำนวนเด็ก 11 คน ครูประจำชั้นชื่อ นางรุจิรา รุ่งเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเอกอมรใจจง องค์ประกอบที่ 1 การประเมินด้านกายภาพ บรรยากาศในและนอกห้องเรียนที่มีคุณภาพสู่มาตรฐาน 1. มีความสะอาดของห้องเรียนปฐมวัย 2. มีพื้นที่อำนวยความสะดวกของเด็กและครู 3. มีพื้นที่ปฏิบัติกิจกรรมและการเคลื่อนไหวจัดบริการต่างๆ 4. มีพื้นที่จัดมุมเล่นหรือมุมประสบการณ์สื่อการเรียนรู้ 5. มีแสงสว่างเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน มีอากาศถ่ายเทสะดวก ปราศจากกลิ่น เสียงรบกวน และสัตว์เลี้ยง สัตว์ แมลงอันตราย 6. มีการตกแต่งห้องประณีต สวยงาม เป็นระเบียบ มีข้อตกลงร่วมกันในห้องเรียน 7. มีสนามเด็กเล่น ห้องปฏิบัติการ อาคารประกอบ 8. บริเวณธรรมชาติที่นั่งเล่นพักผ่อน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินด้านคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ คุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ข้อ 1 มีข้อมูลแผนภูมิเปรียบเทียบ 3 ปีย้อนหลัง แสดงผลการพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็ก ข้อ 2 มีระบบข้อมูลสารสนเทศ และมีการรายงานผู้ปกครองเป็นปัจจุบัน ข้อ 3 มีการศึกษาเด็กเป็นรายกรณี มีวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การแก้ไขปัญหานักเรียนสมาธิสั้น ด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยจัดการเรียนรู้ on hand เพื่อการส่งเสริมและช่วยเหลือ ข้อ 4 ครูมีหลักสูตรแผนการจัดประสบการณ์ กำหนดจัดประสบการณ์รายปี ในรูปแบบของ quarter รายภาคเรียน 1 quarter มี 10 week และมีการบันทึกหลังการ ใช้แผนการจัดประสบการณ์ในรูปแบบของ3มิติ คือการประเมินพัฒนาการทั้ง4ด้าน การประเมินด้านเซลล์ คือลักษณะเฉพาะของบุคคล และการประเมินในด้าน EF คือทักษะสมองเพื่อจัดการชีวิตให้สำเร็จ ข้อ 5 ครูมีนวัตกรรม สื่อการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย เด็กมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีแผนจัดการเรียนรู้จิตศึกษาเพื่อพัฒนาปัญญาภายใน และแผนจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning PBL Problem Based Learning เป็นการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา และมีโครงงานคุณธรรมระดับปฐมวัย ข้อ 6 มีการประชุมประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาเด็กปฐมวัย องค์ประกอบที่ 3 การประเมินด้านคุณภาพเด็ก คุณภาพเด็ก 1. มีผลพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็ก คิดค่าร้อยละที่เพิ่มขึ้นในปีการศึกษาที่ผ่านมา ร้อยละ 50 ข้อ 2 เด็กมีระเบียบวินัย แต่งกายสะอาด มีสุขอนามัยที่ดี ข้อ 3 เด็กสามารถแสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ความเป็นไทย ข้อ 4 เด็กสามารถใช้สื่อประกอบการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ข้อ 5 เด็กมีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้เรื่องชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น ข้อ 6 เด็กมีสมรรถนะตามวัย กล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง ร่าเริงแจ่มใส มีน้ำใจ และมีสุนทรียภาพ